โอ้ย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 แอดมินว่าบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีคือตัวจี๊ดประจำทีมสโมสรซาราเย่นะครับลีกตุรกี คือตอนนี้เนี่ยสมาชิกทีมซาราเย่แต่ละคนคือแบบโอ้โหยสนิทกันมากหยอกกันกอดกันเธอฉันฉันเธอ เวลาแพ้ก็ให้กำลังใจกัน เวลาชนะก็แบบเฮลั่น นี่แหละเขาเรียกว่าความรักความผูกพันนะครับ คนไทยอยู่ที่ไหนก็สร้างความสุขให้กับคนรอบข้างได้เสมอนะ อย่างล่าสุดนะครับคิมเบอร์ลี่ก็ได้ลงสตอรี่ ไอ จี เป็นรูปของบุ๋มบิ๋มแล้วแซวไปว่า เอ้ยคุณป้าบุ๋มบิ๋ม บุ๋มบิ๋มเป็นคุณป้าแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีการทำอะไรบางอย่างที่แอดมิน เฮ้ยทำไมน่ารักจัง เราจะพาทุกคนไปดูความน่ารักของบุ๋มบิ๋มกันครับ กับผองเพื่อน let's go ยังไงก็ติดตามผลงานของบุ๋มบิ๋มกับพี่เพียวอัจฉราพรในลีกตุรกีสโมสรซาราเย่เข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายแล้ว เชียร์กัน โอเคนะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ